สโมสรไลออนขวัญเมืองราชบุรีนะคะจัดงานราตรีแห่งความรักเพื่อเด็กสตรีและสายตา เพื่อหารายได้ช่วยเหลือเด็กสตรีและสายตาค่ะ ที่อาคารจิตภักดีวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะคะนายสุธีทองแย้มปลัดจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานราตรีแห่งความรักเพื่อเด็กสตรีและสายตาที่สโมสรไลออนขวัญเมืองราชบุรีจัดขึ้นโดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะคะสำหรับการจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆของทางสโมสรโดยเฉพาะเพื่อช่วยเหลือเด็กสตรีและผู้ที่มีปัญหาทางสายตาที่ด้อยโอกาสทางสังคมซึ่งทางสโมสรได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้เป็นไปตามปณิธานของสโมสรที่ต้องแสดงความรักต่อเพื่อนร่วมโลกโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมบรรเทาความเดือดร้อนส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นจึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นค่ะ
ที่สโมสรตั้งไว้ทุกประการ ขอเปิดงานครับ
ขอหน่อยนะครับขอหน่อยครับถ่ายหมดนะครับ